สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอลิสมีอะไรที่อยากจะแชร์เพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือ 5 ประโยคที่ง่ายๆของภาษาพม่านะคะ เรามาเริ่มกันเลย ที่ 1 ก็คือ မင်္ဂလာပါ แปลว่า สวัสดี ตอนที่คนเจอคนพม่า พูดได้ว่า မင်္ဂလာပါ ที่ 2 ကျေးဇူးတင်ပါတယ် แปลว่า ขอบคุณนะ ต่อไปก็คือ ဘယ်လောက်လဲ ประโยคนี้คนจะใช้ได้ต่อเมื่อซื้ออะไรบางอย่างนะคะ แปลว่า เท่าไหร่ ဘယ်လောက်လဲ ต่อไปก็คือ မသိဘူး แปลว่า ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ประโยคต่อไปก็คือ နည်းနည်းဖြည်းဖြည်းပြောပါ ช่วยพูดช้าๆหน่อย နည်းနည်းဖြည်းဖြည်းပြောပါ เอลิสยังมีอีกเยอะที่อยากแชร์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย